โอเคครับ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Grand Piece นั่นเอง ซึ่งสำหรับตอนในช่วงที่ผมเนี่ยกำลังไลฟ์สดเนี่ยอยู่ใน TikTok อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบ่อยๆหน่อยเนี่ยก็มีคนเนี่ยเข้ามาถามกันค่อนข้างเยอะเลยว่าเกมนี้เนี่ยผลปีศาจเนี่ยมันหายังไงแล้วก็มีคนถามกันค่อนข้างมากเลยนะ คือตอนช่วงที่ไลฟ์นะแบบ มีคนดูประมาณแบบบางทีหลักร้อยใช่ไหมก็มีคนถามเนี่ย ประมาณสักยี่สิบขึ้นไปได้เลยนะ ก็ถือว่าถามได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะยอดฮิตมากๆในเกม One Piece นะ ซึ่งก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการหานะ ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ หก วิธีนั่นเอง ซึ่งก็เป็นวิธีที่ทั้งง่ายและยาก แต่ส่วนมากจะยากซะมากกว่า เพราะว่าเกมนี้มันหาผลได้ค่อนข้างยากประมาณนั้นนะทุกคน
หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด gamepass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวิธีแรกเนี่ยจะเป็นการหาในเกมนะ หรือว่าหาตาม map นั่นเอง ซึ่งทุกๆครั้งเนี่ยที่เราเข้ามาในเกมเนี่ยก็คือมันจะเกิดใต้ต้นไม้นะ แต่ว่าการที่มันจะเกิดเนี่ยต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงนะ แบบสุ่ม แล้วก็ผลเนี่ยมันจะหายทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง เช่นถ้าเกิดว่ามันเกิดตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงแรกเลย ก็อีกหนึ่งชั่วโมงมันก็จะหายไป แต่ถ้ามันเกิดแบบตอนสี่ชั่วโมงเนี่ยก็คือในสามชั่วโมงแรกเนี่ยก็คือจะหาไม่เจอนะ ก็ไปรอลุ้นอีกทีเป็นชั่วโมงที่สี่อะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นการหาผลที่ค่อนข้างจะยากมาก และเกมเกมนี้น่ะเกาะเนี่ยอยู่กันโคตรจะไกลกันเลย อาจจะแอบหายากเล็กน้อย เล็กน้อยไหมผมว่าไม่เล็กน้อย
โอ้เยอะเลยอะ
<laughs> เกาะมันโคตรไกลอ่ะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ซึ่งก็ตามนั้นแหละ คือถ้าเวลาแบบว่ามันถึงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีผลเกิดนะ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรมีของช่วยหาอย่างเช่น All Seeing Eye นะ ก็จะเป็นไอเทมที่มีราคาค่อนข้างสูงเลยนี่ตัวนี้ All Seeing Eye ซึ่งราคาอยู่ที่ สองหมื่น Robux ประมาณนั้นเลยสำหรับ All Seeing Eye นะ ก็จะทำให้แบบว่ามีคูณสอง drop ผลปีศาจด้วยนั่นเอง แล้วก็เวลาที่ผลเกินเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าอยู่จุดไหนนั่นเองนะ ไม่ก็รอประมาณวันช่วงแบบวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคูณสองโลเกียให้อีก เวลาผลเกิดตาม map ก็จะมีโอกาสได้ผลโลเกียด้วยนั่นเอง อ่า นี่ก็จะเป็นวิธีแรก ต่อไปเนี่ยเป็นวิธีที่สองนะ วิธีที่สองเนี่ยผมก็จะยกให้เป็นทางด้านของการตีเรือก่อนละกันเพราะว่าการตีเรือเนี่ยก็คือการที่แบบว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีค่าหัวเยอะๆหน่อยเนี่ย อย่างของผมเนี่ยผมมีค่าหัวค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเสกเรือให้ดูนะ แล้วผมเนี่ยจะลองขับไปในในทะเลสักเล็กสักน้อยนะ แล้วพอเวลาผมขับไปในทะเลเนี่ยก็สังเกตเอานะ เดี๋ยวมันจะมีแบบว่าขึ้นแบบมีเรือมาบุกผมอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้ยังไม่มีเรือไหนมาบุก แต่ว่าเดี๋ยวขับไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเองเพราะว่ายิ่งค่าหัวเยอะเนี่ยก็ยิ่งทำให้แบบว่ามันมาบุกได้ค่อนข้างไวนะอย่างเช่นตอนนี้นะค่าหัวเนี่ยตันอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะถ้าคนไหนค่าหัวหนึ่งล้านเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยออกเรือไปก็คือแบบว่ามาสักยี่สิบลำเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะมั้งนะแต่คิดว่าเออ
กด กดเสกเรือปุ๊บมาเป็นล้านเลย
แต่ เออแต่คิดว่ามาเยอะเอาก็ดูดิค่าหัวถ้าคนค่าหัวเป็นล้านเนี่ยคือแบบแน่นอนอ่ะคือมาเยอะแน่ๆนะอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ยขนาดผมค่าหัวแปดหมื่นอ่ะผมขับเรือสักพักหนึ่งแล้วผมยังไม่เห็นขึ้นเลยว่าว่ามีอะไรมาบุกผมเนี่ยอันนี้เรียกว่าดวงไม่ดีถ้าปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีเรือมามาไล่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันนะหรือว่ายังขับไปไม่ค่อยห่างจากเกาะอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ปกติเนี่ยมันจะมีแถบขึ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เนี่ยอย่างเงี้ยอันอันนี้คือแบบมีคนมาบุกเรียบร้อยแล้วเห็นปะ เออไหนอะไม่มีเรือมาเลยแต่เมื่อกี้ขึ้นสีแดงๆมาแล้ว
ตามไม่ทันด้วยวะ
เออ เออใช่เรือมันเรือเอสเนาะแล้วก็ใช้ผลไฟด้วยก็มันมีเรือมาบุกเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยตีเรือใช่ไหมแล้วแบบว่าเราตีเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ผลปีศาจนะอ๋อแน่เจอแล้วก็จะมีโอกาสได้ผลปีศาจนะอาจจะไม่มากนะแต่ก็แบบว่าพอดีพอดีนี่ป่ะมีเรือมาบุกอีกรอบแล้วนี่ประมาณนี้ก็คือถ้าเราตีไอ้พวกเรือพวกเนี้ยตีพวก เอ็น พี ซี พวกเนี้ยมันจะมีโอกาสได้ผลปีศาจเองเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ อ่าประมาณนั้นเลยแต่ถ้าเรือเราพังเนี่ยเราก็จะจบทันทีเลยนี่ประมาณนี้อันนี้เป็นวิธีที่สองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปตรงหน้า main menu ก่อนเดี๋ยวเราให้ดูวิธีที่สามกันโอเคสำหรับวิธีที่สามเนี่ยก็ให้ทำการเนี่ยกดมาตรงนี้เชงตรงเนี้ยมันจะมีการลงดันนะนี่อันนี้จะเป็นการลงดันนะซึ่งถ้าเรากดไปเนี่ยก็จะเป็นการที่ว่าเราเนี่ยจะว้าไปลงดันซึ่งเราต้องชนะประมาณยี่สิบห้า wave นะคนที่ได้ damage เยอะที่สุดถ้าเราลงหลายคนนะยี่สิบห้า wave คนที่ชนะเยอะที่สุดเนี่ยจะได้ผลปีศาจ เอ้ยทำ damage เยอะที่สุดเนี่ยจะได้ผลปีศาจส่วนถ้าเราไปได้ถึง wave ประมาณที่ห้าสิบหรือเปล่านะคนที่ได้ damage เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะได้ประมาณผลระดับ rare ขึ้นไปถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่ก็ทุกคนเนี่ยได้ผลหมดเลยนะอันนี้อันนี้อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าว่ายังไงนะแต่ที่แน่ๆคือถ้า wave ยี่สิบห้าเนี่ยคนที่ได้ damage เยอะสุดอะได้ผลแน่ๆนะอันนี้ผมจำได้ส่วนในประมาณ wave ห้าสิบนี่ผมไม่มั่นใจผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะเป็น
เออได้ผลแรงขึ้นแหละแต่ไม่ได้ทุกคนนะได้คนเดียวไอ้เหี้ยคนที่ทำ
อ่ะ ได้ขึ้น
damage เยอะสุดแหละ
ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะต่อไปก็เป็นวิธีที่สี่ซึ่งวิธีที่สี่ก็จะเป็นนี่ Battle Royale อันนี้ขอยกให้ Battle Royale เลยโหมดที่เพิ่งมาใหม่ซึ่งถ้าเราลงโซโล่แล้วเราได้ที่หนึ่งนะต้องชนะนะได้ที่หนึ่งก็จะได้ผล Legendary และไอ้กล่อง Legendary คนเดียวเลยได้มาคนเดียวเลยต่อไปก็จะเป็นถ้าลงดูโอก็จะแบบคนไหนที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดอะหรือว่า เอ็ม วี พี ของทีมเนี่ยก็จะได้กล่อง Legendary ส่วนที่สองเนี่ยจะได้เป็นกล่อง rare
แรง
ใช่แต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ยมีมีไอ้สร้อย All Seeing Eye เนี่ยจะได้ผล Legendary เหมือนกันได้กล่อง Legendary เหมือนกันเองเหมือนกับการลง squad เลยถ้าเกิดว่าเราลง squad แล้วทั้งทีมของเราเนี่ยมี All Seeing Eye ทั้งหมดเลยแล้วเราชนะเนี่ยก็คือได้ผล Legendary สี่กล่องเลยอันนี้คือดีมากนะแต่ว่าสร้อยมันก็ค่อนข้างแพงสำหรับการลง Battle Royale แล้วก็ชนะได้ค่อนข้างที่จะ ยากแบบพวกเถื่อนๆมันเยอะ อีกอย่างหนึ่งของการที่ว่าเราเนี่ยไปลง Battle Royale เนี่ยก็จะมีนี่ เป็นทางด้านของ Season Pass นะ เป็นไอ้ Season Battle Pass เนี่ย ก็เวลาที่เราเนี่ย อย่างเช่นเวลสี่ได้ Rare Fruit Chest นะ อ่า ประมาณนี้นี่ เลเวลเก้าได้ Rare Fruit Chest เนี่ย เลเวลสิบสี่ Rare Fruit Chest เลเวลสิบเก้า Rare Fruit Chest เนี่ยยี่สิบสี่อะไรเงี้ยยี่สิบเก้าอ่ะ แล้วก็มันจะมีนี่ ประมาณเวลสามสิบเก้าเนี่ยจะได้เป็น Legendary Fruit Chest นะ ก็จะกลายเป็นแบบว่ากล่องที่แบบว่าได้ผลระดับ Legendary เลยนั่นเองสำหรับวิธีนี้นะ ก็จะเป็นวิธีเดียวกับการลง Battle Royale นะ แบบลงแล้วเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากการที่เราทำ damage นะ ซึ่งโหมดนี้ถ้าเราชนะเราทำ damage ได้เยอะเนี่ย ก็จะได้หลอดคะแนนเยอะมากๆเลย แต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยแค่ลงๆไปตายเฉยก็จะแทบไม่ได้อะไรเลยนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง อ่าใช่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะกล่องระดับ rare เนี่ยสามารถเปิดได้ผล Legendary ก็ได้ หรือว่าเปิดได้ผล Mythic ก็ได้ ส่วนกล่อง Legendary เนี่ยก็สามารถเปิดได้ผล Mythic เหมือนกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะ ก็เห็นว่าบางคนเนี่ยเปิดแค่กล่อง rare ได้ผลโมจิก็มีนะ แต่แค่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างน้อย สามารถเอาไปเปิดตอนประมาณวันคูณสองโลเกียได้เลยนะ ก็มีโอกาสได้โลเกียมากขึ้นด้วย ประมาณนั้นเลยสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับคนที่ไม่เก่งนะแค่มาเล่น Battle Pass เก็บๆไปเรื่อยๆก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งนะก็สามารถเล่นเก็บๆไปเรื่อยได้ แต่อาจจะได้ช้านิดนึงถ้าเราไม่ค่อยชนะเนาะแต่ก็ไม่แย่เรียกว่าไม่แย่เลย ที่ห้าหรือเปล่าน่าจะเป็นวิธีที่ห้าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการตีเป็นทางด้านของคาเคนแล้วก็เจ้าทะเล ซึ่งคาเคนกับเจ้าทะเลเนี่ยจริงๆอ่ะเอาไปรวมกับการตีเรือเลยก็ได้ เพราะว่าการตีคาเคนกับเจ้าทะเลเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ผลปีศาจนั่นเอง เช่นคาเคนเนี่ยคาเคนเนี่ยน่าจะเรียกว่าอะไรมันจะมีคาเคนที่แบบว่าเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะมีคาเคนแบบธรรมดากับแบบตัวใหญ่ ถ้าแบบตัวใหญ่เนี่ยน่าจะการันตีได้ผลปีศาจเลยมั้ง แต่ผลเนี่ยก็คือสุ่ม แต่น่าจะได้ผลปีศาจเลยถ้าผมจำไม่ผิดไอ้คาเคนตัวใหญ่เห็นว่ามันจะล่อได้ค่อนข้างยากหน่อย นานๆทีจะเจอนะไอ้ตัวนี้ก็ถ้าล่อได้เนี่ยก็จะได้ผลปีศาจมาแน่ๆเลย ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยกับพวกเจ้าทะเลตัวธรรมดาเนี่ยเวลาตีเนี่ยก็จะเป็นการ random นะอาจจะได้ผลอาจจะได้ของหรือว่าได้ เอ็กซ์ พี ได้ตังค์ธรรมดา หรือว่าได้เวลอะไรเงี้ยก็พื้นฐานมัน แต่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยไอของคาเคนตัวใหญ่เนี่ยคือได้ผลแน่ๆนะ
แต่ตีอาเคนได้ของด้วยนะ
เออใช่ตีคาเคนก็ได้พวกของพวกชุดเกราะพวกอะไรอย่างงี้ก็ไม่แย่ แล้วก็เป็นวิธีสุดท้ายเนี่ยวิธีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยเข้า Trading Hub ไปเนาะก็คือแบบว่าเราเนี่ยฟาร์มไอเทมได้ไอเทมมาเยอะๆแล้วก็เป็นการ trade แลกเปลี่ยนกับคนอื่นนะอย่างเช่นเราอาจจะไปตีแล้วได้เอ่อ hoverboard จากฟูจิโทระมา หรือเราอาจจะได้กองเอนิวมา หรือเราอาจจะได้เกาะคาเคนแบบสีอาชูรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบเอาไปแลกกับฝรั่งฝรั่งอาจจะให้แบบว่าผลปีศาจระดับ Legendary มาหรือดีไม่ดีถ้าของเรามันเยอะแบบจัดๆอ่ะเราอาจจะได้แบบว่าผลโมจิอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้นะถ้าแบบว่าของเรามันแบบราคาแบบถึงแล้วฝรั่งมันต้องการอะไรเงี้ยก็จะได้แบบว่าของระดับดีเยี่ยมมาเลย ส่วนเป็นทางด้านของไททันเนี่ยอันนี้น่าจะหมดอีเวนต์ไปแล้วผมไม่มั่นใจนะผมไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่
แต่วิธีหาผลเยอะจังเลย
เอ เออแต่วิธีหาผลก็เยอะนะแต่แอบหายากไปนิดนึงไม่นิดนึงหรอกหายากมากโอเคก็รวมโดยรวมทุกวิธีที่พูดมาเนี่ย ทุกๆวันแบบวันสุดสัปดาห์เนี่ยวันแบบประมาณวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ย จะมีอีเวนต์คูณสองโลเกียก็อาจจะทำให้เราได้ผลโลเกียง่ายขึ้นและถ้ามีสร้อย All Seeing Eye เนี่ยก็จะได้คูณสองไปอีกคูณสองผลจะทำให้เราได้ผลเยอะกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวเลยอ่าถ้าเกิดว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วเรามีสร้อยอีกเนี่ยก็แบบอาจจะประมาณคูณสี่เลยใช่ไหมมันก็ประมาณคูณสี่ไหม น่าจะประมาณนั้นอ่าก็ถือว่าได้เยอะมากแต่ว่าสร้อยก็แพงก็ยังไงก็ลองไปหาผลดูสำหรับคนไหนที่ถามคำถามนี้มาก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปละ
ใช่
ไปละครับผมบาย